สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกๆคนของราตรี ชาแนลจ้า พี่น้องขาเช้านี้พ้อกันคือเก่าจ้าพี่น้องกับ แม่ค้าราตรีคนเก่าคนเดิม ให้อาหารปลาจ้ะพี่น้อง โอ้ย อันฝนตกพี่น้อง ฝนตก ลืมเอาแนวมากั้นให้เพิ่น ออกเบิดจ้ะตอนนี้เหลือใส่ละเหลือตัวเดียวนี่พี่น้อง ขึ้นมาไหมลูก นี่เหลือตัวเดียวพี่น้องเอ้ย ปลาข่อยออกเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้ง มันหล่นหล่นทอนะพี่น้อง จักว่าลอยไปทางใดเมื่อคืนน้ำมันแห้งจ้ะพี่น้อง หล่น ปลาเสียเลย เหลือตัวเดียว มีหมู่บ่พวกนี้ อันนี้ กบพี่น้อง กบก็ออกหนีเบิดใช่ล่ะยังบ่น้อโอ้ยเหลือตัวเดียว นั่นพี่น้อง เหลือตัวเดียว กบกะ กบนี่คือน้ำมันบ่ได้ล้นท่อเด้พี่น้อง แต่ว่ามันคือกระโดดขึ้นได้เงิดอยู่ยังว่า เงิดหลาย มึงเนี่ย เหลือตัวเดียว โอ้ย <laughs> นั่งเฮ็ดข้าวเมาอยู่บัด เหลือตัวเดียวพี่น้อง น้ำใส่น้ำให้หน่อยๆพี่น้อง เหลือตัวเดียว อันนี้มาชมปลานิล ปลานิลใหญ่พี่น้องอันนี้ ปลานิลใหญ่ อันนี้สั่งซื้อมื้อพอดี สั่งซื้อนำพวกพ่อค้ากับเจ้า อันนี้ปลานิลสามตัว โตละกิโลกว่าเด้จ้ะพี่น้องเนี่ย ปลานิลว่าแม่นสิตายบ่ตายพี่น้อง พอปล่อยน้ำใส่ก็เลย คืนมา ที่แรกว่าเพิ่นสินอกน้ำตายล่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาใส่ถุงเนาะ พ่อค้าเขาใส่ถุง มันก็เลยนี่ล่ะพี่น้อง บ่ตาย ก็เลยสิเอาไว้จั่งซี้ซะก่อนล่ะจ้ะพี่น้อง อือ เอาไว้ท่าเบิ่ง เอาไว้ท่าเบิ่งซะก่อนจ้ะ นี่ล่ะพี่น้อง บ่ตาย ถ้าเราเอาออกซิเจนมาใส่ให้ก็คือสิอยู่ได้หลายมื้ออยู่ดอกจ้ะ ปลานิล เจ้านี้เพิ่นขายถูกอยู่จ้ะ โลละหกสิบห้าบาทนี่ล่ะจ้ะ เห็นเพิ่นขายถูกดีก็เลยซื้อซอยเพิ่น ปลานิล ตัวใหญ่มากตัวละกิโลกว่า เพิ่นว่ามีส่ำนี่ล่ะรุ่นใหญ่สุดมีส่ำนี่ล่ะเพราะว่ามันหกสิบห้าบาทเพิ่นว่าโลละหกสิบห้าบาทมันก็สิได้รุ่นประมาณนี้เพิ่นว่า เออคันกิโลละเจ็ดสิบแปดสิบขึ้นก็สิโตใหญ่กว่านี้เดะจ้ะเพิ่นว่า แต่ว่านี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วล่ะจ้ะ ปลานิลตัวใหญ่มาก ว่ายน้ำ ว่าแม่นเพิ่นสิตายแหมพี่น้องเพราะว่าเพิ่นใส่ถุงมาย้านมันน็อกนะจ้ะ เลยมาเท เลยมาอ่าปล่อยน้ำใส่ใส่อันกระบะเนาะจ้ะเนาะปล่อยน้ำใส่กระบะบัดทีนี้ ให้มันท่วมหลังเพิ่นนะจ้ะ บ่ตายพี่น้องบ่ตายเราก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังเพิ่นดอกจ้ะเพราะว่าเราก็เอาไว้ เบิ่งนี่ซะก่อนนะจ้ะ เดี๋ยวสิหาออกซิเจนมาใส่บ่แน่พี่น้องโครงการต่อไปอาจสิเพราะว่าท่อเรามีหลายนะจ้ะพี่น้องแต่ก่อนก็เคยเลี้ยงเดะจ้ะแต่ก่อนบ่แม่นเลี้ยงดอกจ้ะพี่น้องเคยลงปลานิลขายนะจ้ะ นี่ พอเห็นแบบนี้ก็ได้ความคิดดอกจ้ะ ก็ได้ความคิดว่าอยากลงปลานิลขายนะจ๊ะ สั่งท่อเขามาใส่ ใส่ออกซิเจน เป็น หารายได้เสริมอีกจ้ะพี่น้อง มีสามตัว ปากแดงๆ <laughs> อันนี้ก็ให้หลายบ่ได้ดอกจ้ะอาหารนี่ ให้เยอะเดี๋ยวท้องแตกโอ้ยปลาพวกหางนกยูงเสียเบิดพี่น้องเอ้ยมันฝนตกติดต่อกันมานี่สามสี่มื้อ เจ้าของก็เผลอ มันตกกลางคืนเนาะพี่น้อง หลับ โอ้ยปากแดงตัวใหญ่ปากแดง ปากแดงเลยอ๋อ แสดงว่าอยู่ได้อีกดนจ้ะพี่น้องนี่คือสิบ่ตายดอกคือ บ่ตายง่ายอยู่ได้อีกดน ก็ปล่อยให้เขาว่ายน้ำไปเรื่อยๆพี่น้อง ส่วนมากซื้อปลานิลมาเด้อพี่น้อง จนว่าให้เพิ่นตายเองพู้นเดะพี่น้อง <laughs> จั่งได้มาทำ เป็นอาหาร นี่ อ้าวอ้าวตัวนั้นคือเป็นจั่งซี้ ฮะ สิตายอยู่บ่ลูก โอเคจ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามารับชมคลิปของราตรี ชาแนล อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้กำลังใจกับช่องราตรี ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง